กลุ่มนปชยังเดินหน้ายื่นประกันตัวคนเสื้อแดงที่เหลือในเรือนจำทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ศาลอาญาและศาลจังหวัดมีนบุรีก็ได้ให้ประกันตัวจำเลยเสื้อแดงเพิ่มอีก ห้า คน ทำให้ยอดรวมของคนเสื้อแดงที่ได้รับการประกันตัวเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ศาลจังหวัดอุดรธานีเพิ่งให้ประกันจำเลยเสื้อแดง ยี่สิบสอง คนในข้อหาเผาและบุกรุกศาลกลางจังหวัด
ดีใจมากค่ะวันนี้ดีใจมากๆที่ออกมาพร้อมกัน
ดีใจมากครับ จะได้ไปเยี่ยมแม่อยู่โรงพยาบาล
ย่าก็ป่วยรอวันที่เรากลับ
โรงพยาบาล
เราสองคนผัวเมีย
สองคนผัวเมียสู้เพื่อประชาธิปไตยอยู่แล้วค่ะ
เราไปอยู่ข้างในเป็นไงบ้าง
สิบห้าเดือนแล้วครับ
สี่ร้อยห้าสิบสี่วัน
สิบห้าเดือนครับ
หนึ่งปีสองเดือน ยี่สิบหกวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
เสียใจมากที่ผ่านมาแต่ต่อไปก็คงจะดีใจ
จำได้ ขอบคุณครับ
ได้อยู่กับลูกกับสามีพร้อมครอบครัว
ทุกคนครับ
ครอบครัวเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
ชีพนี้เพื่อประชาธิปไตยครับ ขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากทุกๆคนนะคะพูดได้คำหนึ่งว่าคิดถึงลุงทักษิณค่ะขอบคุณมากค่ะที่เราจะไม่ทิ้งกัน
อยู่ข้างในนี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ข้างใน สบายดีครับฮะแต่ไม่เท่าข้างนอกครับ
ไหนแล้วนกออกแล้ว
แล้วพ่อแม่อะไรไปเยี่ยมกันบ่อยไหม
อ่ามาทุกอาทิตย์ครับ มามาบ่อยครับ
ออกมาเมื่อกี้ออกมาเจอแม่ทำไงก่อน
กราบแม่แล้วครับดีใจฮะทำอะไรไม่ถูกนะพี่
แล้วของเราเห็นแม่มาเยี่ยมเกือบทุกวัน
ครับ ก็ พูดอะไรไม่ออกครับ
กลับไปนี่อยากจะทำอะไรก่อน
ก็จะอยู่กับ พ่อกับแม่กับครอบครัวก่อนครับ แล้วค่อย ขาย ของต่อไป จนกว่าจะขึ้นศาลนะครับ สู้คดีอีกยาวอยู่ครับ
ขอฝากขอบคุณใครบ้างไหม
ขอ
ขอบคุณสสครับ
สสทุกคนทุกท่าน
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้กำลังใจครับผม
ที่ให้กำลังใจพวกเรา
ขอบคุณเสื้อแดงทุกคนฮะขอบคุณที่ยังมีความยุติธรรมอยู่ผม รอวันนี้มานานแล้วฮะเรา
คิดว่าจะได้ออกมาไหมในใจที่อยู่
คิดทุกวันฮะคิดทุกวันจะได้ออกทุกวันฮะ <laughs> มีความหวังทุกวันครับผม
แล้วแม่เป็นไงบ้างลูกออกมา
ค่ะดีใจมากๆค่ะขอบคุณสสทุกท่าน ที่ให้ความอุปการะลูกหลานแล้วก็ขอบคุณนายกด้วยเพราะว่า แม่ แล้วก็พวกที่ติดอยู่ก็ พากันดีใจมาก ที่ท่านให้ ความ เป็นห่วงเป็นใยลูกหลาน
ส่วน ห้า จำเลยเสื้อแดงที่รับการประกันตัวล่าสุดประกอบไปด้วยที่ศาลอาญานายธวัชชัยเอี่ยมนาคจำเลยคดีมีวัตถุระเบิดในครอบครองศาลอาญาพิจารณาคำร้องและหลักทรัพย์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกัน สามแสน บาท ขณะที่ศาลจังหวัดมีนบุรีให้ประกันสี่คนเสื้อแดงประกอบไปด้วยนายวันชัยหรือไก่สั่งข้าว นายชัดชัยหรือเอ็มโพคานุภาพ นายสมคิดหรือคิดมากวง และนายอนันต์หรือเชียนมีรอด โดยทั้งสี่คนเป็นจำเลยคดีมีวัตถุระเบิดและกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตีราคาประกันคนละ สองแสนห้าหมื่น บาท อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้กลุ่มนปช.โดยการสนับสนุนของบรรดาสสพรรคเพื่อไทยได้พยายามยื่นประกันตัวจำเลยเสื้อแดงนับเฉพาะศาลในเขตกรุงเทพและปริมณฑลถึง ยี่สิบเก้า คน ซึ่งก็น่าสนใจว่าแล้วทำไมอีก ยี่สิบสี่ คนถึงไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว แต่เว็บไซต์เครือข่ายคนเสื้อแดงอย่างไทยอีนิวกับชักจูงที่จะชี้นำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนผ่านงานเขียนที่ชื่อทนายคดี หนึ่งร้อยสิบสอง เข้าใจไม่ได้ว่าครับท่าน ความผิดฐานก่อการร้ายต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านบาทได้ประกัน ความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปีไม่ได้รับประกัน เป็นการเปรียบเทียบบรรณัดยางแบบรวมๆของเว็บไซต์ไทย อีนิวส์ ว่าทำไมคดีที่มีโทษประหารชีวิตซึ่งมีโทษสูงกว่าคดีจำคุกถึงได้รับการประกันตัว ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่างข้อหาก่อการร้ายและคดีหมิ่นประมาทมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่โดยสาระแล้วคำว่าคดีก่อการร้ายนั้นสามารถจำแนกแยกย่อยตามพฤติการของการกระทำความผิดเอาไว้ด้วย อย่างกรณีของผู้ต้องหาก่อการร้ายศาลก็ไม่ได้ให้ประกันทั้งหมดยกตัวอย่างคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาศาลก็ให้ประกันเพียง ห้า คนจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนศาลอาญากรุงเทพใต้สั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายสายชนแพรบัวและนายพินิจจันนรงค์แนวร่วมนปช.ผู้ต้องหาวางเพลิงเผาเซ็นทรัลเวิลด์นายวิสิทธิ์แก้วกล้านายคมสันสุดจันหามนายอาทิตย์เบ้าสุวรรณ นายพรชัยโลหิตดี นายยุทธชัยศรีน้อย และนางเจียมทองมาก ในความผิดฝ่าฝืนพรบฉุกเฉิน และการบุกเข้าไปในเซ็นทรัลเวิลด์ คำสั่งศาลระบุว่าพฤติกรรมแห่งคดีเป็นการกระทำอันอุกอาจ ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย หากปล่อยตัวไปอาจหลบหนี และพฤติการไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ส่วนที่ศาลจังหวัดนนทบุรีก็ยกคำร้องขอปล่อยตัวนายสมนึกแซ่เฮงและนายจรูญบุญเรืองแนวร่วมนปชสองคนจำเลยคดีร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองเนื่องจากเห็นว่าก่อนหน้านี้ศาลอุทธรณ์ได้เคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวมาแล้ว ขณะที่ศาลอาญาก็ได้ยกคำร้องขอปล่อยตัวนปชหกคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินรวมทั้งประกาศและข้อกำหนดการห้ามชุมนุมและพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนและพรบวิทยุคมนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนื่องจากเห็นว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ เช่นเดียวกับศาลจังหวัดสมุทรปราการยกคำร้องขอประกันตัวนายเอกรินทร์บุญนิรันดร์และนายวีระศักดิ์โพสีแก้วแนวร่วมนปชสองคนจำเลยคดีร่วมกันก่อการร้ายและวางเพลิงเผาทรัพย์ศาลพิจารณาแล้วเห็นควรส่งเรื่องให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาเพื่อมีคำสั่งต่อไป ขณะที่การยื่นคำร้องขอไปตัวชั่วคราวนางสาวนฤมลวรุณรุ่งโรจน์นายสุรชัยนินโสภานายชาตรีศรีจินดาและนางสาวพยอมหนูสูงเนินแนวร่วมนปชสี่คนข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิดและอาวุธปืนที่ใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์ราชการต่อศาลจังหวัดพระโขนงนั่นยังรวบรวมเอกสารไม่แล้วเสร็จจึงจะยื่นประกันตัวในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
นี่คือ สิบสี่ รายชื่อคนชุดดำที่ถูกจับกุมเรียบร้อย ใบหน้าของคนชุดดำเหล่านี้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายกองกำลังพระเจ้าตากของเสแดงที่ถ่ายเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นคนคนเดียวกันทำการฝึกฝนการใช้อาวุธมาอย่างต่อเนื่องและเมื่อมีความชำนาญจึงออกตระเวนก่อเหตุตามสถานที่ต่างๆ อาทิคดียิง อาร์ พี จี วัดพระแก้วและกระทรวงกลาโหมสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายคือสิบตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุมคดียิงเฮลิคอปเตอร์ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้สามคนคือนางนฤมลวรุณรุ่งโรจน์นายสุรชัยหรือปรานินโสภาและนายชาตรีหรือหนูศรีจินดาคดียิงสถานที่ต่างๆถึงสิบครั้งผู้ต้องหาเป็นกลุ่มกาดรักเชียงใหม่ห้าหนึ่งถูกจับกุมได้แล้วหนึ่งคนคือนายวัลลภพิธีพรหมและที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับภาพรถตู้ส่งกำลังคนชุดดำเข้าไปปฏิบัติการในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีภาพที่เห็นยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ารถตู้คันดังกล่าวถูกใช้ลำเลียงคนชุดดำเข้ามาในพื้นที่สี่แยกคอกบัวซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของกาดนปชชัดเจนหลังจากคนชุดดำเหล่านี้ปฏิบัติการโจมตีทหารและผู้ชุมนุมจนเสร็จสิ้นตามแผนแล้วในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีก็มีการขนชายชุดดำหลบหนีออกจากพื้นที่ชุมนุมความน่าสนใจอยู่ตรงที่คนขับรถตู้คนนี้ก็คือนายธรเดชเอกอภิวัฒน์เพราะในเวลาต่อมาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม่ของนายธรเดชถึงแก่กรรมและถูกนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดซึ่งปรากฏพวงหรีดที่มีรายชื่อของแกนนำนปช และผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยหลายคนในงานศพก็น่าพิจารณานะครับว่าแกนนำนปชเหล่านี้ไปมีความรู้จักถึงขนาดส่งพวงหรีดร่วมแสดงความเสียใจกับคนขับรถรับส่งคนชุดดำได้อย่างไรโดยเฉพาะนายจักรภพเพ็ญแขที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ยังอุตส่าห์ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกันเลยทีเดียวแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ต้องอยู่ในระดับลึกซึ้งแน่ๆ นี่คือภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่สามารถจับภาพชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งที่กำลังทุบทำลายกระจกของห้างเพื่อเข้าไปวางเพลิงซึ่งมีความสอดคล้องกับคำเบิกความของพนักงาน ซี ซี ที วี ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยหลังจากที่คนกลุ่มนี้เข้าไปภายในห้างได้ก็เริ่มลงมือเผาที่แม้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะพยายามเข้าขัดขวางระงับเหตุแต่ก็ถูกโจมตีด้วยอาวุธปืนสงครามจากกองกำลังติดอาวุธที่ซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆของตึกจนต้องร่นถอยลงมาที่ชั้นใต้ดินแต่ก็ถูกติดตามไล่ล่าอย่างหนักจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมาจากห้างตามภาพที่เห็นและเมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกมาจากห้างเรียบร้อยชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวก็เริ่มลงมือเผาห้างตามแผนการ นี่คือโฉมหน้าของนายสายชนแพบัวซึ่งถูกจับกุมได้เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรับสารภาพหมดเปลือกว่าชายคนร้ายในภาพนี้เป็นตนเองซึ่งกำลังลงมือเผาห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อด้วยโฉมหน้าของนายพินิจจันนรงค์ผู้ต้องหาวางเพลิงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เช่นเดียวกันซึ่งพยานของห้างจำได้และชี้ยืนยันว่าเป็นผู้ร่วมวางเพลิงห้างรวมไปถึงผู้ต้องหาอีกสองคนที่ยังเป็นเยาวชนถูกจับกุมได้แล้วเช่นกันนอกจากนี้ยังมีภาพผู้ต้องหาอีกห้าคนที่ศาลได้อนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยอยู่ระหว่างการติดตามตัวทั้งนี้เมื่อลงรายละเอียดปรากฏการณ์เผาอย่างบ้าคลั่งก็จะพบว่าไม่ใช่เฉพาะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมและสถานที่อย่างเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นแต่มีการลงมือเผาตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมโดยเริ่มชิมลางจากยางรถยนต์ป้อมตำรวจจราจรและรถขยะกทมอย่างภาพที่เห็นก่อนที่คนร้ายจะยกระดับมาเป็นอาคารขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตึกปปส.ธนาคารกรุงเทพโรงหนังสยามห้างสรรพสินค้าเซ็นเตอร์วันช่องสามศาลากลางจังหวัด และปิดท้ายที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นต้นและนี่ก็คือวัตถุวางเพลิงและระเบิดเพลิงจำนวนมากที่เจ้าหน้าที่ยึดได้ในที่ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่ข้อความว่าตกใจแล้วเผาที่ถูกขีดเขียนตามสถานที่การชุมนุมเหล่านี้ก็น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไปจดจำมาจากไหนถ้าไม่ใช่เป็นการเรียนรู้มาจากคำพูดของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปช.แบบนี้ใช่หรือไม่
อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสัญลักษณ์ผ้าพันคอสายรัดข้อมือรวมไปถึงเครื่องแต่งกายต่างๆของมือเผาเหล่านี้ก็ล้วนเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับกาดนปชและกลุ่มนักรบพระเจ้าตากของเสแดงที่ถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ก่อนหน้านี้
ไม่เพียงเท่านั้นกลุ่มนปชและสสพรรคเพื่อไทยยังมีความพยายามที่จะประกันตัวนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์และนายสมยศพฤกษาเกษมสุขในคดีหมิ่นสถาบันแต่ศาลอาญาก็มีคำสั่งยกคำร้องโดยให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยและเมื่อยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงจึงให้ยกคำร้อง การให้หรือไม่ให้ประกันตัวของศาลได้อธิบายเหตุผลเอาไว้อย่างชัดเจนเนื่องจากผู้ต้องหาแต่ละรายมีพฤติการการก่อเหตุทางคดีที่หนักเบาแตกต่างกันไปโดยเมื่อลงรายละเอียดพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็จะรับทราบคำตอบอย่างชัดเจนว่าทำไมแนวร่วมและแกนนำนปชอีกหลายคนถึงไม่ได้รับการประกันตัวโดยเฉพาะการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติในฐานะที่สถาบันพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ